สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับ200 บาททุกรายการส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ มาเริ่มรายการที่1เลยครับเป็นพระสมเด็จครับผม เหมือนเดิมนะครับถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ200 บาททุกองค์เลยนะครับส่งฟรีนะครับผม รายการที่1ราคา200 บาทครับ วันนี้จะไปไวหน่อยนะครับผม วันนี้พระมีน้อยครับ นี่เป็นรายการที่2นะครับผม หลวงปู่คำพันธ์ครับผม วัดธาตุมหาชัยครับ รายการที่2ครับผมราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับผม รายการที่3ราคา200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ รายการที่ 4 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นตลับข้างหลังครับผมเป็นปิดไว้ข้างหลังนะครับ รายการที่ 5 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ครับผม รายการที่ 6 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผม รายการที่ 7 ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 8 ครับผม รายการที่8ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผม รายการที่9ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม รายการที่10ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม วัดพนัญเชิงครับผม รายการที่11ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่12ครับผม รายการที่12ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผม อันนี้มันเป็นนางกวักนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าของที่ไหนนะครับอันนี้ รายการที่13ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม รายการที่14ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่15ครับผม รายการที่15ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่16ครับผมเป็นพระร่วงครับผม นี่รายการที่16ครับผมราคา200บาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับผมหรือว่าจะสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ผมพร้อมรับสายเสมอครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ